ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูชาว Garena Free Fire แล้วก็ เอฟ ซี ช่องที่รักจ๋าชาแนลทุกๆคนเลยนะครับผม คลิปนี้จะมาสอนเรื่องการเปิดสร้างรายได้ใน YouTube ขณะไลฟ์สดนะครับน้องๆ โอเคครับน้องๆทุกคน ขั้นตอนแรกเลยนะครับผม การไลฟ์สดแล้วก็สร้างรายได้ด้วยนะครับผมสำคัญยังไงนะครับผมก็หลายๆคนอาจจะเจอในการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งแล้วก็อยากจะไลฟ์สดนะครับผม อย่างสมมุติว่าน้องๆไปโรงเรียนนะครับผมแล้วก็เจออุบัติเหตุนะครับผมแล้วก็อยากจะไลฟ์สด แล้วก็สร้างรายได้ให้น้องๆด้วยนะครับผมหรือว่ามีกิจกรรมกีฬาสีหรือว่ามีกิจกรรมอะไรต่างๆ ที่อยากจะไลฟ์สดแล้วมันดูน่าสนใจนะครับผมน้องๆก็จะสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมก็ ให้ทุกคนนะครับผมเข้าไปที่แอป YouTube ของเราเลยนะครับผม โอเค เมื่อมาในหน้า YouTube ของเราแล้วนะครับผมน้องๆจะเข้าไปในรูปโปรไฟล์ของเราก็ได้นะครับผมหรือว่าอยู่หน้า YouTube เลยก็ได้นะครับผมน้อง ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้น้องๆพอมาเจอหน้า YouTube แบบนี้แล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนเข้าไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ตรงกลางนะครับผม กดเข้าไปแบบนี้ ก็จะเจอกับฟังก์ชันที่ขึ้นว่า สร้างวิดีโอสั้น อัปโหลดวิดีโอ แล้วก็ถ่ายทอดสดนะครับผมถ่ายทอดสดก็คือการไลฟ์สดนั่นเองนะครับน้องๆทุกคนก็กดไปที่ไลฟ์สดได้เลยนะครับทุกคน โอเค พอมาถึงหน้าไลฟ์สดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมทุกคนก็ให้เราตั้งชื่อนะครับผมแบบนี้ก็จะตั้งชื่อว่าสอนสมมุตินะครับผมสอน เปิดสร้างรายได้ตอนไลฟ์สดอย่างนี้เนาะ
Okay.
สร้างรายได้ อ่าขณะไลฟ์สดแล้วกันนะครับผม
ขณะไลฟ์สดนะครับผมอ๋อก็ใครที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมหากใครที่ยังไม่ได้ก็สู้ๆนะครับผมก็ลุงจะเป็นกำลังใจให้นะครับผมเอ้าทำไมมันขึ้นแบบนั้น สักครู่นะ อ่าไลฟ์สด โอเคแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับผม เลื่อนลงมาก็จะเจอคำว่าสาธารณะตรงนี้ให้เปิดเป็นสาธารณะเลยนะครับผมส่วนสถานที่ตั้งนะครับผมเราจะเพิ่มก็ได้ไม่เพิ่มก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมหากเราสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุเราอยากเพิ่มสถานที่ตั้งเราก็กดเพิ่มไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็พิมพ์ค้นหาเลยนะครับผมถ้าเราไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไรนะฮะ กดย้อนกลับไปก่อนต่อไปนะครับมาดูครับตรงผู้ชมนะครับผมวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กใช่หรือไม่นะครับผมเราจะไม่ระบุว่าเป็นวิดีโอของเด็กนะครับผมเพราะว่าถ้าเรากดคำว่าเป็นวิดีโอที่สร้างมาเพื่อเด็กนะครับผมเขาจะควบคุมนะครับผมครอบคลุมคือว่าถ้าแบบว่าอุบัติเหตุ หรือว่ามีการสังสรรค์อ่าเด็กมันก็จะไม่ดูไม่ได้นะครับผมแล้วก็ยอดการเข้าชมของเราก็จะน้อยลงนะครับทุกคนอ่าต่อไปตัวเลือกต่อไปนะครับผม ก็ไม่จำเป็นต้องจำกัดวิดีโอสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปตรงนี้คือไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับทุกคนต่อไปนะครับผมให้ทุกคนกดไปที่ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับผม โอเค แล้วก็ปัดหน้าจอขึ้นไปแบบนี้นะครับผมอ่าให้น้องๆกดไปที่การตั้งค่าขั้นสูงนะครับผม จิ้มเข้าไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ อ่านนิดนึงอนุญาตให้แชท ก็ต้องอนุญาตครับเพราะว่าคนที่มาดูไลฟ์ของเราก็จะได้ก็จะได้มีส่วนร่วมในการไลฟ์ของเราด้วยนะครับผมขั้นตอนต่อไปคือวิดีโอนี้ มีการโปรโมทแบบเสียค่าใช้จ่ายอันนี้เราไม่ต้องกดนะเพราะว่า ถ้าเรากดโปรโมทเราจะเสียค่าใช้จ่ายนะครับผมต่อไปเปิดสร้างรายได้ตรงนี้คือสำคัญที่สุดเลยนะครับทุกคนเราต้องเปิดสร้างรายได้แบบนี้นะเสร็จแล้วให้ย้อนกลับไปนะครับทุกคน อีกนิดนึงนะครับทุกคนตรงคำว่าผู้ชมวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กหรือไม่ให้น้องๆเข้าไปที่คำว่าไม่ได้เลือกตรงนี้นะกดจิ้มเข้าไปนะครับผมไม่นะไม่มีไม่กับใช่นะครับผมให้น้องกดที่คำว่าวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับผมแบบนี้นะครับผมอ่าเสร็จแล้วก็กด ปุ่มตรงนี้ก็จะกดถัดไปแบบนี้นะครับผม อ่าอันนี้คือเขาให้เรายิ้มอ่าอันนี้คือรูปนะครับผม คือรูปสำหรับการไลฟ์สดหรือการ stream ของเรานะครับทุกคนอ่าอันนี้เราไม่ได้ใส่นะครับผมหากเราจะใส่แล้วก็ถ่ายรูปไว้ได้นะครับทุกคนนะ อ่ะ ต่อไปนี้ถ้าเราพร้อมถ้าเราพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนถ้าเราพร้อมเรียบร้อยแล้วก็ กดถ่ายทอดสดได้เลยนะครับทุกคน หมุนเพื่อ stream ในแนวนอนหรือไม่อันนี้ stream ในแนวตั้งนะครับผมแล้วก็จะกดเข้าไป stream ในแนวตั้งแบบนี้เลยนะครับผม โอเคตอนนี้ของเราได้การทำการ stream แล้วนะครับผมตอนนี้เริ่มเวลาสังเกตนะครับผมสังเกตเวลาเริ่มขึ้นแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็จะยังไม่มีใครเข้ามาดูเพราะน้องๆไปโรงเรียนกันเนาะ แบบนี้นะครับผมเวลาก็จะขึ้นเป็นมาแบบนี้เลยเราสามารถหมุนปรับได้นะครับแบบนี้นะครับผมหมุนกล้องปรับกล้องได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไว้อ่านแชทนะครับผมไว้อ่านแชทเนาะแล้วก็ตรงนี้สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้นะครับทุกคน YouTube จะบันทึกวิดีโอขณะไลฟ์สดของเราให้หรือไม่นะครับทุกคนนะเดี๋ยวลองไลฟ์ไปสักประมาณหนึ่งนาทีนะครับรอเวลาสักหนึ่งนาทีว่าเราจะสามารถ เปิดสร้างรายได้ได้หรือเปล่าโฆษณาจะขึ้นหรือไม่นะครับทุกคนนะเราต้องย้อนกลับไปดูที่ YouTube ของเรานะฮะ ตอนนี้รอให้เวลาผ่านไปสักหนึ่งนาทีเนาะ อ่ะเห็นไหมสวัสดีครับผมเนี่ยอย่างนี้ก็จะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ของเราแล้วนะครับผมก็ตอนนี้คือการ test นะครับผมการสอนเปิดสร้างรายได้ขณะไลฟ์สดนะครับสวัสดีน้อง เอฟ ซี น้องคนนี้ด้วยมาทุกคลิปเลย สวัสดีนะครับเดี๋ยวลุงขออนุญาตออกปิด stream ก่อนนะครับเพราะว่าลุงสอนเปิดสร้างรายได้ใน YouTube อยู่นะครับผมโอเคขอบคุณมากๆนะครับผมมีคนเข้ามาชมสามคนนะครับผมแล้วน้องเมื่อสักครู่นะครับเป็น เอฟ ซี ของลุงเข้ามาสวัสดีนะครับผมเนี่ยตรงแชทตรงนี้นะครับผม นี่ก็จะขึ้นแบบนี้สวัสดีครับลุงเห็นไหมครับผมอ่า เนี่ยแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ด้วยพี่เทนเข้ามาดูด้วยนะครับทุกคนนะโอเคนะครับเป็นการสอนเอ่อเปิดสร้างรายได้ขณะไลฟ์สดนะครับทุกคนนะเดี๋ยวลุงขออนุญาตปิด ไลฟ์สดไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวลุงจะเข้าไปดูนะครับว่าไลฟ์สดของเราจะบันทึกใน YouTube หรือไม่นะครับผมสวัสดีครับ โอเคแล้วก็กดแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการหยุดการ stream นะครับก็กดหยุดไปนะครับผม อ่าทาง YouTube เขาก็จะขึ้นรายละเอียดให้เรานะครับผมว่ามียอดคนดูหนึ่งคนเห็นไหมครับผมว่าแล้วก็ระยะเวลา หนึ่งจุดสามห้า วินาทีก็จะมีรายละเอียดให้เราแบบนี้แล้วกดเสร็จสิ้นไปแบบนี้นะครับผมทุกคน อ่านี่ครับผมโอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เรา stream หยุดการ stream เรียบร้อยแล้วนะครับผมวิดีโอของเราก็จะถูกบันทึกลงใน YouTube นะครับผมเราสามารถย้อนกลับไปดูได้อีกหนึ่งครั้งนะครับทุกคน เนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็ อยู่ตรงเลขตัว H นะครับผมนั่นคือเราเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับทุกคนนะเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับทุกคนลองไปดูกันนะ เนี่ยเห็นไหมครับผมก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับผมนี่เห็นไหม โฆษณาขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับผมทุกคนหมายถึงว่าเราได้ทำการ เอ่อได้ทำการไลฟ์สดเมื่อสักครู่อ่ะ อ่าไลฟ์สดเมื่อสักครู่มันสามารถสร้างรายได้ได้นะครับทุกคนนะนี่แบบนี้เลยนะครับทุกคน ไม่มีใครเข้ามาดูเพราะน้องๆไปโรงเรียนกันเนาะ แบบนี้นะครับผมเราก็สามารถมันมาแบบเนี่ยครับเราก็จะสามารถดูย้อนหลังได้นะครับทุกคนนะโอเคนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้หรือว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
นี่เวลาก็จะขึ้น
Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับผมหรือว่าหากน้องๆคนไหนมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะครับเดี๋ยวลุงจะมาทำคลิปตอบนะครับผมคลิปนี้ลุงขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ